ที่สุด เสื้อดำเนี่ยเสื้อดำชอบจับหำผู้ชาย ผู้สาวอันนี้สั่งนิสัยบดีแท้นอ โอ้ยน้องบอกเกรงใจผู้บ่าวแน่ เสียงตาน้อยส่งยิ้มไม่ค่อยเสยแม่ระวังไปแน่ผู้บ่าวจะหูสิดูบ่จี คอยก็นั่งรินดิกรีฟรีสไตล์ห้ามใจบ่ให้เคลิ้มไปกับเธอแต่ว่าเพิ่นบ่เป็นของคอยอีหลีแล้วเด้อสุดท้ายแฟนของเธอมาเจอเลยสวย คอยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอผู้สาวเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีเลยออกมานอนตามมาเมาที่เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมาท้องเธอไปนอนลานเราออกมาคิดเบาเธอไปเข้าโรงพยาบาลยอมผู้สาวเสือเขามายิ้มให้ผู้บ่าวทับใจคอยเอาไว้โตทันตั้งแต่ว่าที่เมากระจกเอาเดียวเดียวเกือบตื่นไปเดียวไปละเสียวสั่นไหล จังเป็นตะเตะแท้น้อน้องลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อยากไปเห็นกับคนอื่น ในวันนี้ ใครมีความสุขยกมือสูงๆแล้วยกซ้ายครับซ้ายขวาซ้ายเฮ้ย ยกมือ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย สวยมากครับ ยกสูง เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยบ่เกี่ยวเด้อบ่เคยเจอเมียเจ้ามาก่อนบรรยากาศดีเลยออกมานอนตามมาเมาที่เมื่อนอนบ่ได้อยากมีเรื่องเด้อครับ แค่ออกมานอนเกือบไปนอนลานเราออกมาคิดเมาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือเขาไม่ยิ้มให้ผู้บ่าวงามใจคอยเอาไว้โตทันตั้งแต่ว่าที่เมาไปโจเอาเดียวเดียวเกือบอยู่ไปเดียวไปละเดียวสั่นหลังตั้งแต่เป็นเธอตั้งแต่โน้นองลาอยากให้เจ้าเศร้าสา แค่ออกมานอนเกือบไปนอนลานเราออกมาคิดเมาเกือบไปเข้าโรงพยาบาลยอดผู้สาวเสือเขาไม่ยิ้มให้ผู้บ่าวงามใจคอยเอาไว้โตทันตั้งแต่ว่าที่เมากระโจกเอาเดียวเดียวเกือบอยู่ไปเดียวไปละเดียวสั่นหลังตั้งแต่เป็นเธอตั้งแต่โน้นองลาอยากให้เจ้าเศร้าสา อย่าไปเห็นกับคนอื่น ขอบคุณมากมายนะครับ ขอบคุณครับผม ปรบมือ ใส่ขอเสียงคนอีสานบ้านเฮาดังๆเลยจ้า คนสารคามบ้านเดียวกันยกมือสูงๆครับ ขอนแก่นมาหลายบอ บุรีรัมย์ เมืองเลยฮันแนว โอ้มาทุกจังหวัดเลย
เอาตรงนั้นมันยกยกสมองแค่นั้นเลย
เจ็ดปีครับพวกหมอลำใจเกินร้อยครับในรูปแบบลำเรือตะวันน้ำขอนแก่นแต่มาที่กรุงเทพก็จะปรับสคริปต์นะครับให้พี่น้องคุณผู้ชมทุกๆท่านได้มวลกับเสียงเพลงนะครับไล่การล่ำเลืองหรือตลกเข้ากับตัดออกนะครับฝากไปพี่น้องมีกฐินผาปาอย่าลืมคืนหอดหมอลำใจเกินร้อยครับเศรษฐกิจก็ดีค่าน้ำมันแพงค่าแห้งสูงยังรับงานราคาเก่าขอก็มาก็เมตตาจากพี่น้องคือเก่าหมอลำใจเกินร้อยถึงสิบโมงเมนหนึ่งในใจของพี่ของน้องแต่ก็ขออยู่ในเศษเสี้ยวหัวใจของพี่น้องแฟนคลับในเด้ออีกหนึ่งผลงานเพลงที่หลายคนคงจำได้นะครับ